เดี๋ยวรอ record แล้วครูต้องไปประชุมอีก แจ้งเตือน วันนี้ก็คงเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับเราแล้วครูก็ คิดว่ามันเป็น ครั้งสุดท้ายที่จะสอนกลอนแต่ต่อไปอาจจะสอน กลอนดอกสร้อยกับกลอนสักวาก็ได้นะ ให้นักเรียนฝึกแต่งเนื่องจาก จะตรงกับวันสุนทรภู่และโดยเฉพาะเนื่องจากว่า ในเดือนกรกฎาคมนักเรียนจะต้องแต่งกลอนสดุดีพระคุณแม่ด้วย ทีนี้วันนี้ก็จะพูดถึงลักษณะกลอน พิมมาดาตั้งใจฟังด้วยค่ะลีลาของกลอนลีลาของกลอนก็คือแสดงถึงอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธหรือว่าเสียใจนะ ก็ดูว่ากลอนไม่ใช่กลอนประตูนะคะ ลักษณะของกลอนคือบทประพันธ์ชนิดหนึ่งที่บังคับอะไร คณะคำว่าคณะคืออย่างเช่นกลอนสุภาพหนึ่งบทจะ มีสองบาทหรือเราเรียกว่าสองคำกลอนนักเรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนคำว่าบาทกับคำกลอนเนี่ยนักเรียนยังหลงอยู่ บาทก็คือหนึ่งบรรทัด หรือหนึ่งคำกลอนก็คือหนึ่งบรรทัด คือสมัยโบราณเนี่ย เขาบอกพูดว่าเป็นหนึ่งคำกลอนก็คือหนึ่งบรรทัดมีสองวรรคนะคะวรรคซ้ายกับวรรคขวานั่นเองนะ แล้วก็บังคับจำนวนคำก็คือ7 ถึง 9นะคะมาตรฐานคือ8ส่วนสัมผัสที่บังคับคือสัมผัสสระนะคะส่วนสัมผัสอักษรหรือสัมผัสพยัญชนะเนี่ยไม่ได้บังคับ สัมผัสในนะคะไม่ได้บังคับแต่สัมผัสนอกคือสัมผัสสระนะ อันนี้นักเรียนอ่านไปครูก็ย่อๆจากตรงนี้ให้ฟังนะคะ ครูไม่มานั่งอ่านตรงนี้ให้นักเรียนฟังนักเรียนก็อ่านเอาเองนะคะ จากหลักฐานของวรรณกรรมเรื่องกลอนเขาบอกว่ามีตั้งแต่นู่นท้องถิ่น แถบภาคกลางภาคใต้นะชาวบ้านสมัยก่อนอย่างเช่น เจ้าคาลีศรีคารมอะไรเนี่ยอย่างเช่นท่านสุนทรภู่นะต่อบทกลอน กับพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนฝูงตอนสมัยท่านยังเจริญรุ่งเรืองนะต่อเป็นคำกลอน ทีนี้
ครับทักษิณมาแล้วครับเมื่อกี้ซูมหลุดครับ
แป๊บหนึ่งเขาบอกให้คืนเพจอะไรเนี่ย แอมมาดูสิ เขาบอกว่าขอแจ้งการเปลี่ยนเส้นทางอะไรเขาเนี่ย อยู่ๆก็ขึ้นมา แต่ยังมีเด็กอยู่นะ
อ๋อ มันเป็นไอ้นี่เฉยๆค่ะเว็บใน Google
เว็บใน Google
นี่ก็ปิดไปได้เลย ซ่อนไปได้
โอเค ดีมากเลยยังอยู่ที่ ทีนี้กลอนมีสองประเภทใหญ่ๆนะฮะ เมื่อกี้ใครนะมานะ
ทักษิณทักษิณครับ เมื่อกี้มันหลุด
เลขที่อะไร
เลขที่8ครับ
เลขที่8อ๋อยาดาบเหรอ
ทักษิณครับทักษิณ
ทักษิณครูก็เช็คแล้วไงคะ ทักษิณเช็คให้ตั้งนานแล้ว
อ๋ออ๋อเหรอ ครับ
มีพัชรพลนั่นแหละห้องสอง
เลย
เอาต่อนะจะไปไหนเลย สรุปว่ากลอนแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือ จำแนกกลอนออกเป็นสองประเภทก็คือดูในเรื่องของฉันทลักษณ์ฉันทลักษณ์คือรูปแบบคำประพันธ์ตอนนี้ครูแข่งกับเสียงน้ำแข็งข้างล่างเลยนะ แบ่งตามรูปแบบคำประพันธ์เช่นอาจจะมีกลอน6กลอน4กลอน8อย่างเงี้ยค่ะอันที่สองแบ่งวัตถุประสงค์เช่น อาจจะเป็นกลอนตามร้องก็คืออย่างเช่นกลอน ที่ร้องเป็นบทกลอน เขาเรียกว่ากลอนพื้นบ้านร้องเป็นกลอนเพลงยาว กลอนเหย่ยกลอนเกี่ยวข้าวอะไรเนี่ยค่ะตามพื้นบ้านท้องถิ่นนะ เอามาอีกแล้ว มันขึ้นอีกแล้วแหละแอม ซ่อนแล้วไม่จำ มันทำไมไม่ไป ต่อไปลักษณะบังคับของกลอนชนิดต่างๆนะคะ ก็เขาบอกว่า คือบังคับคณะสัมผัสและจำนวนคำที่ครูบอกตอนต้นคณะคืออย่างเช่นกลอนแปดเนี่ยมีคณะหนึ่งจะมีอยู่สองบาทหรือเรียกว่าสองบรรทัดหรือสองคำกลอนนะคะทีนี้เขาบอกว่ามีกลอน4กลอน6กลอน7กลอน8แต่เราจะนิยมกลอน8นะแต่ที่เราเคยเห็นน้องๆเขาแต่งวันพ่อสดุดีว่าคุณพ่อพระคุณแม่คือกลอน4นะ ก็มีกลอนบทละครอย่างเรื่องอีเหนาค่ะนักเรียนขึ้นต้นเมื่อนั้นบัดนั้นมาจะกล่าวบทไปเนี่ยคือกลอนบทละครก็มีพื้นฐานมาจากกลอนแปดหรือกลอนสุภาพนั่นเองนะ นอกจากนั้นก็มีกลอนดอกสร้อยกลอนดอกสร้อยก็เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่จะได้มีวิชานักเรียนเคยได้ยินใช่ไหม ถ้าไม่เคยได้ยินเดี๋ยวก็จะสอนครั้งต่อไปนะส่วนกลอนสักวาก็จะขึ้นต้นว่าสักวาสามพยางค์แรกก่อนนะสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมกลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอมอาจจะน้อมจิบโน้มด้วยลมลงแล้วก็ลงท้ายด้วยเอ่ยนะกลอนดอกสร้อยกับกลอนสักวาเนี่ยจะลงท้ายด้วยเอ่ยเหมือนกันต่อไปกลอนเสภาอย่างเรื่องขุนช้างขุนแผนหรือเรื่องพระอภัยมณีก็คือเอากลอนบทละครเนี่ยแหละมาขับเป็นเสภาให้มีความไพเราะขึ้น ส่วนกลอนเพลงยาวสมัยก่อนก็คือเขาเรียกว่าเป็นกลอนที่หนุ่มจีบสาวนะคะหนุ่มมาจีบสาวแต่ต่อมาก็คือกลอนที่ร้องเกี้ยวพาราสีกัน อย่างเช่นร้องเพลงเกี่ยวข้าวอะไรทำนองนี้กลอนเพลงยาว กลอนนิราศ ก็คือโทษทีกลอนนิทานนะคะกลอนนิทานก็คือแต่งเป็นนิทานนะคะแล้วก็ อ่านเป็นคำกลอนให้ไพเราะขึ้นส่วนกลอนนิราศก็ท่านสุนทรภู่นะเราได้เคยอ่านกันอยู่นะนี่ก็ใกล้จะวันสุนทรภู่ซึ่งนักเรียนจะต้องทำภารกิจ เกี่ยวกับวันสุนทรภู่คือทำใบงานด้วย ต่อไปความไพเราะของกลอนอยู่ที่ไหนอยู่ที่การสัมผัสในค่ะ แล้วก็สัมผัสในอย่างเช่นกลอนของท่านสุนทรภู่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นสัมผัสบังคับนะคะแต่ถ้าใครสามารถทำได้นะเขียนได้ก็สุดยอดเลยนะ กลอนบังคับนี่ทุกคนจะต้องทำได้นะเพราะว่าเป็นกลอนสัมผัสนอก เป็นกลอนที่บังคับความแตกต่างของกลอนคืออะไรนะคะก็อันที่หนึ่ง ความไพเราะในแต่ละวรรคไม่เท่ากันนะคะที่สองคำขึ้นต้นและคำลงท้ายต่างกันอันที่สามจังหวะทำนองในการอ่านขับ ได้อย่างไพเราะ ทีนี้ลีลาที่ครูบอกตอนต้นว่าลีลาของกลอนมีทั้ง อารมณ์ เศร้าโกรธนะคะคร่ำครวญนะคะถ้าอันนี้อารมณ์ของรสของวรรณคดีไทยนะคะอันนี้ของไทยนะถ้าของสันสกฤตจะมีอยู่9รสนะคะอันนี้รสวรรณคดีของไทยมี4รสเช่น1เสาวรจนีคือชมความงามของผู้หญิงของธรรมชาตินะคะอันนี้เสาวรจนีชม ความงามชมโฉมต่อไปนารีปราโมทอันนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะเกี้ยวพาราสีนะคะส่วนใหญ่แล้วคนแต่งกลอนก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเกี้ยวพาราสีสาวๆ หรือภรรยาหรือหญิงที่ตนรักนะคะต่อไปข้อที่3พิโรธ ทวาทังนะคะก็คือโกรธอารมณ์ ขุ่นมัวโมโหก็แสดงความโกรธได้นะ ต่อไปสัลปังคพิสัยคือความคร่ำครวญรำพึงรำพันโศกเศร้านะคะ อย่างที่อีเหนาจะจากนางจินตลาเนี่ยก็มีบทคร่ำครวญอย่างนี้ด้วย ต่อไปอันนี้เขาก็บอกถึงเทคนิคการแต่งกลอนนะคะเขาบอกว่า วรรคแรกจำได้ไหมคะสดับแล้วก็มารับที่วรรครับเนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องบังคับด้วยเสียงจัตวา เดี๋ยวครูขอเน้นก่อนนะ ถ้าวรรครับท้ายคำเนี่ยนะคะจะต้องเน้นวรรครับนะคะวรรครับนะครูเขียนดินสอไว้นี่นะ วรรครับคำสุดท้ายจะนิยมด้วยเสียงจัตวา จัตวานะคะมันจะทำให้เสียงไพเราะกลอนไพเราะมากถึงไม่ได้เสียงจัตวาแต่เขาห้ามคือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีเพราะมันจะต่ำเกินนะคะ ต่อไป ในบทนี้ ที่ครูจะเน้นมาก ก็คือในเรื่องของวรรครับนะคะส่วนวรรครองวรรคส่งวรรคสดับอันนี้ก็ นักเรียนก็สามารถแต่งได้ครูไม่ได้ห้ามมากนะ จะเน้นแล้วก็บังคับคือในเรื่องวรรครับ ตัวสุดท้ายของวรรครับขวามือต้องเป็นเสียงจัตวา ที่จะเน้นมากสำคัญมากนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะกลอนสุภาพ บางทีเขาก็เรียกว่ากลอนตลาดหรือกลอนแปดนะคะ ลักษณะของกลอนสุภาพ มาดูกัน ความยาวของกลอนขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องที่เราจะแต่งนะคะว่าเราจะแต่งเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหรือว่าจะแต่งเรื่องราวอะไรสั้นๆนะคะก็จะเป็นกลอน4กลอน6กลอน7ใช่ไหมกลอน8กลอน9ตอนนี้มาดู ลักษณะของกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนักเรียนหน้านี้จำเป็นมากเพราะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนแต่งภาระงานคือแต่งกลอนต่อจากที่ครูเว้นไว้ให้ดูนะคะ ดูในเรื่องของวรรค ครูขอเน้นนะ นักเรียนวรรคสดับสดับแปลว่าฟังนะคะมี7 ถึง 9นะจะมี10ไม่ได้เพราะมันไม่เพราะเลยค่ะถ้ามี8ก็3 2 3มี9 9คำก็3 3 3เนี่ยเวลาอ่านนะคะ มาดูสัมผัสตัว วรรคทางวรรคสดับเนี่ยตัวสุดท้ายไปสัมผัสตัวที่3หรือไม่ก็ตัวที่5นะ แล้วที่ครูบอกว่าในวรรครับตัวสุดท้ายของวรรครับเนี่ยที่ครูวงไว้เนี่ยจะต้องเป็นเสียงจัตวา เดี๋ยวจะดูตัวอย่างนะคะเป็นเสียงจัตวาสำคัญที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ไพเราะแล้วครูขอเน้นว่าไม่ควรเอา ผสมคำที่ผสมด้วยสระผสมเช่นสระเอือสระอัวสระอัวอะไรเงี้ยเพราะมันยากกว่าการหาคำ ควรจะเป็นสระที่เป็นแม่กอกาเพราะมันจะทำให้หาง่ายขึ้น ต่อไปอันนี้คือ สองบรรทัดนี้นะคะบรรทัดที่หนึ่งนี่อันหนึ่งนะอันนี้สองอันนี้บาทที่สองนะบาทหนึ่งและบาทสองเป็นหนึ่งบท เราเรียกว่าสองคำกลอนหรือสองบาทนั่นเอง อันนี้นะสองคำกลอนหรือสองบาทที่เรียกสองคำกลอนคือสมัยก่อนนะคะแต่ว่าเวลาทำข้อสอบเนี่ยเขาก็มักจะพูด มีกี่คำกลอนอะไรเงี้ยก็คือสองบาทก็คือพูดง่ายๆสองบรรทัดของนักเรียนนั่นแหละ อันนี้เขาเขียนมาสองบทนะเพราะมันมีสี่บาทก็คือสองบทนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่าง ตอนนี้ครูก็เน้นว่าวรรครับ จะต้องนิยมใช้เสียงจัตวานะคะลองลงมาอาจจะใช้เสียงเอกก็ได้ ลองลงมาคือเสียงเอก และโทแต่ห้ามใช้เสียงสามัญเพราะมันต่ำมากแล้วมันจะทำให้กลอนไม่ไพเราะ ย้ำว่าขอเป็นเสียงจัตวาสุดยอดดีที่สุด ตอนนี้ มาดูเรื่อง สัมผัสนะคะ เขาบอกว่าสัมผัสที่บังคับสัมผัสจะมีอยู่สองประเภทนะคะสัมผัสนอกและสัมผัสในสัมผัสนอกคือสัมผัสที่บังคับเป็นสัมผัสระหว่างวรรคนะคะระหว่างวรรคต่อวรรคหรือระหว่างบทต่อบทนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้เขายกตัวอย่างสัมผัสนอกนะ สัมผัสนอกคือต้องสัมผัส สระกับพยัญชนะนะคะสระคือต้องเป็นสระเดียวกันพยัญชนะในมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันอย่างเช่นคำว่าหนักกับคำว่ารักเห็นไหมคะตัวสะกดกอไก่มาตราเดียวกันแล้วก็สระสระอะไรฮะไม่หันอากาศก็คือมาจากสระอะพอนออะกอหนัก รออะกอรักนี่ที่ครูเคยสอนในเรื่องของการแจกลูกคำนะต่อไปหรือคำว่าคายสระอาใช่ไหมคะสระอายอยักษ์เป็นตัวสะกดคายกับดายนี่คือสัมผัสระหว่างวรรคนะ ระหว่างวรรคแคนสระแอใช่ไหมคะ จะมีควบกล้ำหรือไม่มีควบกล้ำก็ได้แล้วเวลาสัมผัสไม่ใช่ว่า ต้องมีวรรณยุกต์เหมือนกันนะเอกต้องเอกเหมือนกันหรือโทหรือไม่มีก็ไม่มีเหมือนกันไม่จำเป็นค่ะวรรณยุกต์ไม่เกี่ยวรูปวรรณยุกต์ไม่เกี่ยวนะคะ สระกับตัวสะกดเท่านั้น ตอนนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของสัมผัสพยัญชนะหรือที่เรียกว่าสัมผัสอักษร สัมผัสพยัญชนะหรือที่เรียกว่าสัมผัสอักษรนะคะจะส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในสัมผัสในนะคะ เขาไม่นิยมสัมผัสนอกนะจะใช้สัมผัสในอย่างเช่นพยัญชนะอย่างเช่นยอยิ่งยากอย่างนี้ฮะนักเรียนจะสังเกตสระต่างกันตัวสะกดก็ต่างกันเขาเน้นที่พยัญชนะเท่านั้น เปลื้องปลดนะ สระเอือกับสระโอลดลูก มีดอเด็กเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะงองูกับดอเด็กเนี่ยสัมผัสพยัญชนะไม่บังคับสระและไม่บังคับ ตัวสะกดแต่บังคับพยัญชนะต้นย้ำแล้วย้ำอีกนะ อันนี้ส่วนสัมผัสสระเห็นไหมคะสระอูอันนี้แม่กอกานะอยู่คู่อยู่กับคู่นี่ ไม่มีตัวสะกดก็ไม่มีตัวสะกดนะ ใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูใน YouTube ต่อ รักมักหัก จาก ปักพักอะไรเงี้ยนะสัมผัส สระเดียวกันนะแล้วก็ตัวสะกดในมาตราเดียวกัน ตอนนี้นะคะนักเรียนภาระงาน ให้นักเรียนแต่งกลอนสุภาพต่อจากครูให้จบ2บทนะคะ2บทส่งทางไลน์กลุ่มก็ได้ลูกหรือไม่ก็ เก็บต้นฉบับเข้าเล่มด้วยนะคะเข้าเล่มเย็บเล่มด้วยแล้วก็ ส่งมาตอนเปิดเรียน ดูครูเขียนว่าอะไรไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะแฮชแท็กหรือเปล่าใช่ป่ะอันเนี้ยได้เรียนต่อไป อ๋อพูดถึงพอนึกถึงลายมือขอ ไม่บอกเฉพาะใครไม่เจาะจงใครนะว่าครูอ่านในไลน์แล้วครูอ่านลายมือ ลายมือหนูต้องแก้ไขค่ะครูเขียนบางคนเอาไว้ว่าลายมือขอให้แก้ไขบรรจงด้วยถ้าส่งงานครูนะลูก ถ้าลายมือหนูแก้ไม่ไหวก็พยายามพิมพ์มาให้ครูเลย แต่ถ้ามีปัญหาอีกคือเครื่องปริ้นที่บ้านไม่มีหนูก็ต้องพยายามฝึกคัดลายมือให้ได้ เมื่อเช้านี้ครูฟังผู้ใหญ่บ้าน เมืองไทยอ่ะ เขาได้รับคำชื่นชมผู้ใหญ่บ้านนะเขียนโครงการด้วยลายมือของตัวเองเลยอ่ะ แล้วเขาบอกลายมือสวยมากขนาดออกอากาศเลยนะ ลายมือสวยมากเป็นผู้ใหญ่บ้าน จำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไร เขาบอกว่า ลายมือสวยเนี่ยบ่งบอกถึงความตั้งใจเพราะฉะนั้นใครเขียนมาให้ครูเนี่ยลายมือไม่สวยแสดงว่าไม่ตั้งใจนะคะ ครูอ่านแล้วครูติงเอาไว้แล้วในไลน์อ้าวดูนะ กลอนครูเขียนเอาไว้นะแต่งกับครู ที่ครูเว้นไว้อะค่ะแต่งให้จบเพื่อนของฉันมีมากมายและหลาก อะไรนะ มาวรรคที่สอง
หลากหลายค่ะ
แหมตอบในใจสิพิมดา แต่สหายสหายแปลว่าเพื่อนแต่สหายแท้จริงนั้นคนจุดจุดจุด คนอะไรนะ มันต้องมีเสียงสระไอใช่ไหมคะเพราะตรงนี้ไงบาทที่สองหรือ เนี่ยบาทที่สองเนี่ยคน คนนั้นอยู่กันณแห่งใดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเป็นสระอะไรนะ แล้วต้องไม่มีตัวสะกดด้วยเพราะตรงนี้มันแห่งใดใช่ไหมมันไม่มีตัวสะกด แล้วตรงนี้แหละนักเรียน วรรคที่สี่วรรคที่สี่ของบทที่หนึ่งเนี่ยมันก็ต้องสัมผัสใดไปสู้กับอะไรดีใจ ใคร ให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอาให้จบในคำที่สามนะหรือไม่ก็คำที่ห้า ตรงนี้ยากค่ะเพราะครูเขียนคำว่าหายเอาไว้ การเวลาเปลี่ยนแปลงและแปรผัน ผันกับสัมพันธ์กับคำว่าพันความสัมพันธ์ของเรามิจางหายตรงนี้นักเรียนคำว่า เดี๋ยวครูขอเขียนก่อน คำว่า อะไรไม่รู้นะคลาย คลายร้าย หรือ สหายอะไรก็ไม่รู้นะจะต้องมาตรงนี้หออายอด้วยแต่เขาไม่ให้คำซ้ำกัน เยอะๆหมายความว่าเมื่อกี้เพิ่งสหายจะมาสหายอีกนะอาจจะฝันร้ายร้ายกับหายก็สัมผัสกันได้นะ ลงท้ายด้วยสระอายอยักษ์นะย้ำย้ำสระอายอยักษ์ แล้วตรงนี้ลงท้ายบาทเนี้ยลงท้ายด้วยสระไอสระไอไม้ม้วนไม้มาอะไรก็ได้ หรือไม่ก็สระไอยอยักษ์ไม่หันอากาศยอยักษ์นี่ก็ออกเสียงไอเหมือนกันใช่ไหม อย่างอายุ อะไรนะ อย่างคำว่าภัยใช่ไหมก็ออกเสียงเป็นไอนะภัย เนี่ยค่ะภัยภัย นะ ต่อไม่ลืมเรือนไม่ลืมเรือนเพราะเพื่อน เคียงข้างโอ้อันนี้ยากยากมากเลย เคียงข้างอะไรนะ มีสระอา สระอานะเนี่ยแล้วก็มียอยักษ์เคียงข้างอะไรนะ เติมพยัญชนะตัวหน้ามาเคียงข้าง มิตร ของเรา ลงท้ายเอ่ยก็ได้อันเนี้ยไม่ใช่กรสักวาไม่ใช่กรดอกสร้อยลงท้ายด้วยเอ่ยก็ได้ถ้าไม่รู้จะลงอะไรดี โอเคไหมนักเรียนยากเปล่าคะ ยากไหมเงียบเลยกิตติน ยากไหม กรพัฒน์ทักษิณ เงียบไปเลย ยากไหมเดี๋ยวครูจบตรงนี้เดี๋ยวครูจะรีบเคลียร์งานแล้วไปประชุม โอเคไหม
ไม่ยากครับได้อยู่
ฮะยังได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ยากครับ
ครูไม่ให้นักเรียนเขียนมาสองบทเต็มๆเพราะว่าครูอยากจะให้เราต่อเติมตรงนี้ ลองไปดู เติมบางช่วงก็เติม8 ถึง 7 ถึง 9 คำนะเนี่ย วรรคที่สี่เนี่ยบางช่วงก็เติมแค่คำเดียวเองเนี่ยคำเดียวเอง ไอ้ที่ยาวๆเนี่ยอันเนี้ย เติมเป็น แล้วก็มาสระอาเอาลองดู ให้เติมแค่นี้ไม่ลืมเลือนเพราะเพื่อนเคียงข้างจุดจุดจุด มิตรจุดจุดของเราก็1 2 3 4 5 6 7 8โอเคลองดูนะลูก ก็ลองดูนะนี่กลอนสุภาพแค่นั้นเองนะ ก็ครูก็แค่นี้แล้วนะแล้วเดี๋ยว จะไปประชุม คิดว่ายากไหมอ่ะ ไม่ยากหรอกกลอนสุภาพนี่เด็กม.4 นะ เดี๋ยวครูจะให้เราแต่งกลอนดอกสร้อยอักษรจักรวาลด้วย เงียบกริบเลย มีใครเข้ามาอีกอ้าวเคนทะเข้ามาทันด้วยโอเค เดี๋ยวครูเช็คหน่อยนะ เช็คใหม่
ครูติ๊กถิตากร
ยาดาฟเข้ามาเลยครับนะ ธิตารัตน์ค่ะ ธิตารัตน์อ้าวไม่เข้าจริงด้วยติโลก พิชากร ยาดาฟ จุฑาภักดิ์ ชนะโชนไม่เข้าแล้ว ณัฐนนท์ ณัฐวดี พัชรพลโอเค ก็ไม่มีใครเพิ่มแล้วนะ ถ้าเช่นนั้น ก็ลองเขียนมา ไม่ยากเกิน ครูคิดว่าไม่ยากเกินเพราะครู